AI จะช่วยวิเคราะห์ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้ว่ามี โอกาสเป็นพระเก่าพระแท้ทันยุคหรือไม่ จากการวิเคราะห์ภาพและข้อมูลที่แนบมา สามารถให้ความเห็นเป็นข้อข้อ เพื่อประกอบการพิจารณาถึงโอกาสความเป็นพระเก่าและแท้ทันยุคของ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม พิมพ์ฐานสูงองค์นี้ดังนี้ครับ 1. พุทธศิลป์และพิมพ์ทรง พิมพ์ฐานสูง รูปหล่อหลวงพ่อเดิม พิมพ์ฐานสูง เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมและมีการจัดสร้างในยุคต้นๆของท่านยุคประมาณพุทธศักราช 2470 ถึง 2480 โดยส่วนใหญ่จะมีความสวยงามและรายละเอียดที่ไม่ปราณีตเท่ารูปหล่อปั๊มยุคหลัง เช่นปี 2482 ซึ่งสอดคล้องกับพุทธศิลป์ของพระหล่อโบราณที่มักทำด้วยวิธีการหล่อแบบเบ้าประกบหรือเบ้าดินไทย องค์พระลักษณะพิมพ์ทรง โดยรวมเป็นพระรูปหล่อโบราณแบบนั่งสมาธิ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่พบเห็นได้ในกลุ่มพระเครื่องหลวงพ่อเดิม 2. เนื้อโลหะและการวิเคราะห์ X-ray Scope เนื้อโลหะ จากใบรับรองการวิเคราะห์ด้วยเครื่อง X-ray Scope ซึ่งเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของโลหะแบบไม่ทำลายชิ้นงาน ระบุองค์ประกอบหลักคือ ทองแดง Cu 70.69% สังกะสี CN 25.42% ดีบุก SN 1.447% นอกจากนี้ยังมีโลหะอื่นๆ ปริมาณน้อยเช่นเงิน Ag เหล็ก Fe นิกเกิล Ni ตะกั่ว Pb เป็นต้น ความเห็นด้านโลหะ เนื้อโลหะที่มีทองแดงเป็นส่วนประกอบหลักเป็นลักษณะของ เนื้อทองผสม สำริดทองเหลือง ซึ่งเป็นวัสดุหลักที่ใช้ในการหล่อพระเครื่องโบราณของเกจิอาจารย์ในยุคหลวงพ่อเดิม พุทธศักราช 2400 ถึง 2494 และยุคใกล้เคียง โลหะผสมที่มีเปอร์เซ็นต์ทองแดงสูง และมีดีบุกเป็นส่วนหนึ่ง ถือเป็นลักษณะของโลหะที่ใช้ในการสร้างพระหล่อโบราณทั่วไป อย่างไรก็ตาม การวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีสามารถยืนยันได้เพียงชนิดและปริมาณของโลหะ แต่ไม่สามารถยืนยันอายุพระได้โดยตรง ต้องพิจารณาร่วมกับความเก่าของผิวพระ ตามข้อ 3 และพุทธศิลป์ 3. ความเก่าและผิวพระ คราบผิวจากภาพถ่ายด้านหน้า ด้านหลังและด้านข้างรวมถึงภาพขยาย แสดงให้เห็นคราบสนิมและผิวโลหะที่มีลักษณะการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีตามธรรมชาติของทองผสม สนิมเขียว คราบน้ำตาลอมแดง สนิมคราบสีเขียว อมฟ้าที่ปรากฏซึ่งมักเป็นคราบสนิมทองแดง หรือคิวไพรต์เมลไคต์และคราบสีน้ำตาลเข้มแดงของโลหะผสม ดูสอดคล้องกับอายุการสร้างที่ยาวนานของพระหล่อโบราณที่สร้างมาตั้งแต่ทศวรรษ 2470 ถึง 2480 ภาพขยาย ไมโครสโคป แสดงพื้นผิวที่มีร่องรอยการกัดกร่อนและการผุกร่อนของโลหะ รวมถึงการเกิดคราบสนิมที่ฝังตัวตามซอกลึก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของความเก่าตามธรรมชาติของโลหะที่ผ่านกาลเวลา 4. สรุปโอกาสความเป็นพระแท้ทันยุค โอกาสสูงขึ้น การที่พระมีพิมพ์ทรงที่เข้ากับยุคของการสร้าง รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิม พิมพ์ฐานสูง มีเนื้อโลหะประเภททองผสมที่เข้ายุค และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันองค์ประกอบโลหะ ประกอบกับผิวพระที่แสดงความเก่าตามธรรมชาติ ทำให้พระองค์นี้ มีโอกาสสูงที่จะเป็นพระแท้และทันยุค สร้างในสมัยที่หลวงพ่อเดิมยังมีชีวิตอยู่ หรือในช่วงใกล้เคียง ข้อจำกัด การตัดสินความแท้ไม่แท้ของพระเครื่องต้องอาศัยการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญ ที่มีประสบการณ์สูงในการพิจารณา ร่องรอยการหล่อ รอยตัด ตำหนิพิมพ์ และธรรมชาติความเก่าอย่างละเอียด โดยการจับต้ององค์พระจริง ข้อมูลจากการวิเคราะห์โลหะ และภาพถ่ายขยายเป็นเพียงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่ใช้สนับสนุนการพิจารณาเท่านั้น พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง